โอเคเอาใหม่ เริ่มใหม่กันละโอเคพร้อมหรือยังคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นไงเพิ่งผ่านวันเกิดมาพี่เติ้ล
โอ้ก็เป็นวันเกิดที่แบบมีพี่ๆแฟนคลับมาหาเยอะมากจริงแบบทุกที่เลยตั้งแต่วัดตอนเช้ารวมถึงไปเก็บโปรเจกต์ สามเออสามสี่ที่ห้าที่ก็แบบทุกคนก็ไปรอกันเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบรักเราเพิ่มขึ้นขนาดนี้เราก็จะ อันในอนาคตเราก็จะทำผลงานมาให้แบบทุกคนได้แบบเหมือนที่ทุกคนรักเรา
เฟิร์สเป็นไงได้ไปร่วมอวยพรกับพี่เติ้ลด้วย
เออครับผมก็ดีใจครับดีใจที่แบบปีนี้แบบมีคนรักพี่เติ้ลแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยครับแบบว่าคือแบบรู้สึกแบบภูมิใจในตัวพี่เติ้ลมากๆเลยแบบว่าพี่เติ้ลแบบสมควรแบบได้รับความรัก
เออ
ขอบคุณครับ
ระหว่างแฟนๆเยอะกับน้องมาเลยดีใจที่สุด
โอ้ยดีใจทั้งคู่จริงๆเพราะว่าทุกคนคือกำลังใจจริงๆถ้าไปแล้วไม่ไม่มีใครมาเนี่ยเออจะเสียใจ
เออ เป็นยังไงแฟนคลับ number one ต้องไปอยู่แล้วปะ
ก็อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะมาไหม
ไม่ ต้องไปหรือเปล่า
ไม่ไปอยู่แหละ
จะไม่ไปอะไรเราไปมาแล้วเฟิร์ส
ไปไปแล้ว
เออ
ฮะ
แล้วเตรียมของขวัญอะไรให้พี่เติ้ลบ้าง
ไม่มี
ทำไมอะเฟิร์สมันไม่มีเลยเหรอ มันมันยังไม่มีหรือยังไม่ได้หาหรือว่าเตรียมไว้แล้วแต่
ไม่มี ไม่เตรียมด้วย
รู้อยากได้ไหมอยากได้ของขวัญจากเขาบ้างไหม
ถ้าให้ก็ก็ดีแต่ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วเราแค่น้องอยู่ด้วยก็โอเคแล้ว happy แล้ว
เออมีแบบคาดหวังเล็กๆไหม
คาดหวังเหรอจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังหรอก มั้ง
น่ะ
ไม่ได้คาดหวัง
ไม่มีอยู่แหละก็คาดหวังไปเออก็ไม่มีอยู่แล้ว
เออ เขาอาจจะซื้อแบบเป็นชุดคู่ให้คุณก็ได้นะ
โอ้โหไอ้งั้นไม่เป็นไร
ทำไมเราไม่อยากคู่กับเขาหรอ
เนี่ย
ทำไม
ชุดคู่ในความหมาย
เออ เออเฟิร์ส
ไม่เป็นไรคือ
คือ ไม่ชุดคู่ในความหมายคือ
เอาเขาอาจจะซื้อเสื้อยืดสกรีนคู่ก็ได้อะไรอย่างนี
อ๋อ้ได้สิฮะ
เราคิดว่ามันคืออะไร
ฮะ
เราคิดว่ามันเป็นชุดแซ่บๆเผ็ดๆของเขาหรอ
เป็นเสื้อพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ล่าสุด
แล้วไม่เป็นไรคือไงอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรคือไงเฟิร์ส
ไม่เป็นไรคือ
คือไม่อยากใส่หรืออะไร
ไม่ได้ไม่อยากใส่เป็นเสื้อไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อ <laughs> บางทีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอามาให้เรายินเราชอบอยู่แล้ว
ทำไมดูเฟิร์สเห็นปะคนเรามันต้องแซ่บๆเนี่ยนะแฟชั่นสนามบิน
มันก็ต้องมีบ้าง
ยังมีบ้าง
มันเผ็ดยกส่วนเลยนะ
แม้แต่ว่ามันมันใส่สบายจริงๆอ่ะ อะไรพี่เติ้ลก็ลองใส่แล้ว
สบายสบาย
ทำไมเราไม่ลองแซ่บคู่อ่ะ
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีโอกาสไหมในนี้โอกาสไหน
ทำไมพี่เติ้ลไม่เป็นไรหน้าเราหล่อเรา
ฮะ
เราผ่านทุกลุคอยู่แล้ว
นี่ใช่เราสบายอยู่แล้ว
ทำไมมีโอกาสอะไรก็ไปไหนก็ใส่ได้
สมมุติว่าเราเนี่ยมา ไอคอนสยามเราใส่ได้ไหม
ก็ได
ใส่ได้
้
ทำไม
ก็อาจจะอาจจะอาจจะมีสิทธิ์
คุณก็เป็นคุณก็อาจจะไม่ต้องแซ่บแล้วเขาคุณก็เป็นมะเขือเทศก็ได้เขาเป็นพริก
มันมีไหมเนี่ยมะเขือเทศอ่ะ
เดี๋ยวเฟิร์สไปหามา
มันมีทุกอย่างที่พี่เติ้ลอยากได้นั่นแหละพี่เติ้ลอยากได้ลายอะไรล่ะ
เออแล้วงั้นเราอยากให้พี่เติ้ลเป็นอะไรถ้าจับแต่งเป็นชุดเต็มชุดเหมือนเราเราแบบเราเป็นพริกมาแล้วให้พี่เติ้ลเป็นอะไร ถั่วฝักยาวไหม
นี่เป็นพี่เติ้ลเป็นอันนี้ก็ดีเป็นผลไม้
ของผลไม
อ่า
้ ก็น่าสนใจครับเพราะจริงๆเราเป็นคนชอบกินผลไม้อยู่แล้ว
เออแล้ววันนี้แล้ววันนี้แฟชั่นการแต่งตัวของเฟิร์สเป็นไงคะโชว์น้องขา
เป็น
<coughs>
ก็นิดนึงครับมัน
เออ
มีความแบบว่าขี้เล่นขี้เล่น
ใช่จริงก็เขาใส่บ่อยแล้วแบบเนี้ยเพราะในซีรีส์เขาใส่แทบแทบจะทุกทุกทุกตอนอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
ใช่
กางเกงอย่างนี้เลย
เหมาะกับเขาดี
เป็นไง
ดูดูแบบว่าดูดีดูแฟชั่นเราชอบนะชอบชอบชุดเขา
แฟชั่น yes
อืม แล้วเป็นไงคะ เรารู้สึกไงได้จับใส่แบบดูแบบ อาจจะแบบดูไม่ทางการเท่าพี่เติ้ล
ชุดผมใช่ไหมไม่ถึงคือมัน นั่นน่ะสิไม่แต่ว่าเราเราอันนี้ไงจริงๆเราเราไม่จำเป็นต้องแบบ
ไม่แต่ว่า
จริงๆถ้ามันจะสมบูรณ์นะมันมีถุงเท้าสีสีนะ ตามแฟชั่นของ
ไม่ วันนี้ขออนุญาตวันหนึ่งแบบว่า
อ่
อ๋อ
ให้มันแบบว่าเข้า
า
match กับเสื้อท่อนบนไงแล้วท่อนล่างก็แบบเป็น
เออ
เข้มไปข้างบน
อ๋อต้องให้ match ต้องให้ match กัน
นี่เสื้อคุณก็เป็นเข้มให้มันแบบ match กันอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ถ้าถ้าเสื้อเป็นสีสีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวมันจะเด่นเกิน
ถุงเท้ากับรองเท้าก็อาจจะ ใช่ครับ
เอาแบบคุมโทนหน่อยคุมโทนหน่อย
ใช่ครับให้มันแบบ
เอาเฟิร์สเราคิดยังไงตอนนี้ที่เราแพร่วัฒนธรรมการสำเนียงภาษาอังกฤษของเราให้ชาวดูมันดีทุกคนต้องทำตามหรือแฟนๆต้องทำตาม
คือผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่จะได้แบบ เออพวกเราดูมันดีนะจะได้แบบมีโอกาสได้ได้พูดภาษาอังกฤษ
อืม
กันใช่ครับถึงแม้แบบ ความหมายมันอาจจะแบบ อาจจะยังไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ถ้าถ้าเราสำเนียงได้เราเราก็ผมคิดว่าเราเรา
เออสำเนียงได้ acting เราเกิด
เราอาจจะแบบพอพอไปสื่อสารกับแบบ
อ๋อเวลา
เออ
ผู้คนแบบต่างชาติได้
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เออ
ได้
ถ้าเราใช้มือช่วยบวกกับสำเนียงที่
บ้าง ใช่ครับ
เออแล้ว
มันค่อนข้างดี
คิดยังไงเพราะว่าตอนนี้คุณเป็นแบบผู้นำแฟชั่นหลายเรื่องมาก
แบบ ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าแบบผู้คนแบบชื่นชอบแล้วก็แบบทำตามแบบไม่ว่าจะแบบแต่งตัวหรือแบบมาพูดภาษาอังกฤษครับก็ยินดีที่ได้เป็นเป็นแบบว่าเหมือน
เออ
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าอะไรนะ
แล้วก็ดาวคำว่าอะไรอ๋
เป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์
เออเป็น
อ
เป็นน้องเราด้วยอย่างหนึ่งด้วยซ้ำเออ
ดี
เออ
เราคิดว่าเราจะมีอะไรมาอีกไหมแบบแฟชั่นการแต่งตัวเราคิดว่าเราจะแบบ
ดีใจครับ โอ้
มี advance เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมไหม
อืม advance เพิ่มขึ้นไหมนี่อาจจะต้องต้องอยู่อยู่ที่แบบคนดูมากกว่าว่าแบบเอออันนี้แบบ มัน advance มันเรียกว่า advance ไหมหรือมันก็เรียกว่าแบบปกติไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หรอ แต่จริงๆพี่อยากเห็นแฟชั่นคู่เติ้ลเฟิร์สมาก
อืม
แต่เป็นการแบบ mix and match จากเฟิร์สนะ
ก็อาจจะจะมีสิทธิ์จะมีสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาจัดให้เราเดี๋ยวก็ลองดู
เออ เออพี่รอดูเลยเพราะว่าแบบ เฟิร์สไม่ทำให้พี่ผิดหวังอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
อ่า
โอ้เรื่องแฟชั่นต้องยกให้เขาเนาะ
เออเรื่องแฟชั่นต้องยกให้เขา
ใช่
เอาพูดถึงซีรีส์ดีกว่าตอนเนี้ยแบบก็เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้ว
ฮะ
ครับ
อืม
วันนี้เขาเริ่มแบบระลึกได้แล้วนะ
ผม
ใช่
เลิกได้แล้ว
เรารู้ยัง
เราณถ้าในซีรีส์อาจจะอาจจะยัง
อาจจะยังนะ
เรายังงงอยู่เลยเอ๊ะจินใครวะอะไรเงี้ยในเรื่อง
เออแต่เราอะแต่แบบไปจับมือจับมือเขานะ
เราอันนี้ไงเราแบบว่าเห็นเขาแบบเฮ้ยฝันร้ายอะไรเงี้ยเราก็แบบแค่แบบเออทำหน้าที่แบบให้กำลังใจใจ
เออ มีซีนกันแบบ
อืม
เฉยๆเราไม่ได้
ไปนั่งดูเขาด้วยอย่างงี้
แล้วเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเราก็เห็นเขาแบบอันนี้ไงเราแค่แบบ เราแค่เป็นคนใจดีอ่ะเออเราก็เลย
อ่าปลอบปลอบ
แต่เราก็แบบไปนั่งมองเขานะตื่นมาเราไปนั่งจ้องเขาอย่างงี้ใกล้ๆนะ
ไม่เราสงสารเขาไงเราเราด้วยความที่เราเป็นคนแบบจิตใจดี
เขามีอะไรต้องน่าสงสารนะ
แล้วเขาแบบ ก็ดูหน้าตาน่าสงสาร
เออ
ฝันร้ายไงพอเราฝันร้ายเขาก็เห็นเขาอยากปลอบ
มันไม่ได้ฝันร้ายเพราะมันฝันเห็นอะไรหรือเปล่า
เขาอาจจะคิดว่าฝันร้ายไงเขาไม่รู้ว่าเราฝันเห็นอะไร
ใช่เราเราไม่รู้ไงว่าเขาอะไร
ฝันแล้วมันแต่ในฝันไม่ได้ร้ายนะฝันว่าได้จับมือไม่ได้ตื่นเรื่องจริงก็ได้จับมือ
แต่เราไม่รู้ตัว เพราะเราหลับอยู่เราละเมอ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแล้วยังไงมันแบบ มันจะมีความหวานเพิ่มขึ้นอีกไหม
น่าจะขมเลยแหละผมว่าไม่ใช่ผม
อาจจะ
มันจะ
ว่าผม
อาจจะเป็นเป็นไปเป็น
ข่มนะไงเราเราเริ่ม
ขมเลย
ขมแทน
เห็นเขาลางๆแล้วนะภาพซ้อนมานะ
โอ้ย
ก็เห็นแล้วแล้วก็ก็เท่านั้นเพราะสุดท้ายอะเราก็จะขมกันอยู่ดี
ใช่ เพราะมันก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันอยู่ดีว่าแบบชาติที่แล้วกับชาตินี้มันจะแบบอะไร
เออแล้วตอนเนี้ยล่ะ แล้วชาติเนี้ยล่ะตอนเนี้ย
ฮะ
ชาติเนี้ยล่ะจะเป็นขมหรือหวาน
ชาตินี้หมายถึงชาติปัจจุบันนะ
เออเดี๋ยวชาติปัจจุบันเนี่ย
เป็นปกติจริงผมไม่ไม่รู้เลยว่าอันนี้เรียกขมเรียกหวานแต่เราก็เป็นแบบนี้กันอยู่แล้วทุกวัน
อ๋อ
อันนี้ใช่ในชีวิตจริงใช่ไหมเนี่ย
เอาก็พี่พูดว่าชาตินี้ชาตินี้ก็คือจะเอาชีวิตจริงก็ได้พี่เติ้ล
อ๋อหมายถึงในซีรีส์เหรอในซีรีส์
ไม่ไม่ก็นี่ไงก็นี่ชีวิตแล้วชีวิตมันเป็นยังไงตอนนี้มันเป็นรถไหน
โอ้ย happy ครับ
เฮ้ยเราพูดได้เต็มปากเลยเหรอ
อาจจะเป็นรถ
ไม่เราที่น้องหมายถึง happy เนี่ยหมายถึงว่าได้ทำงานทุกวันได้ออกไปเจอภาพ
ภาพรวมภาพ
ภาพ
รวมภาพ
รวม
รวม
รวมได้เจอแบบทุกคนอย่างเงี้ยตลอด
เออเป็นไงภาพรวมมันเป็นไงเล่าทีภาพรวมเป็นไงที่เฟิร์สรีวิวภาพรวมดิ
ภาพรวมตอนนี้คือมีความสุขแบบว่าเราแบบถึงแม้เราจะทำงานทุกวันอะไรเงี้ยแต่แบบเราก็มีความสุขที่เราได้แบบว่าออกมาเจอแบบทุกๆคน
อืม ภาพรวม
ใครบ้างคุณทุกคน
ก็พี่ๆแฟนคลับ
เออแล้วคนที่แล้วคนที่เจอทุกวันมีความสุขไหม
อะไรอย่างงี้ มีความสุขครับ
เออ ความสุขหน้าตาแบบไหนนะ แบบอธิบายหน่อยแค่อยากรู้
อาจจะเป็น คือมีมันอาจจะมีความสีน้ำตาลขึ้นมานิดนึง
คืออะไรสินตา
ความสุขไงตอนแรกมันอาจจะแดง
อ๋อ
แล้วพอแบบว่าเราไปโดนพอไปโดนความร้อนอะไรเงี้ยเออก็
ไม่โดน ไม่โดนความร้อนที่ไหน
เออพอโดนความร้อนแล้วมันแบบว่าอาจจะสุกขึ้นมันอาจจะเกรียมหรืออาจจะแบบว่า
อ่า
หอมเลยแหละผมว่าพอมันสุกแล้วมันหอมเลย
เออหอมไหม
ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่เติ้ลล่ะคะ
ครับผม
เป็นยังไงรีวิวภาพรวม
ยังไงสิ ภาพรวมเหรอช่วงนี้เหรอ
อืม
ดีครับ happy เพราะรู้สึกก็อย่างที่น้องบอกไปเราได้ออกไปเจอทำงานทุกวันเจอพี่ๆแฟนคลับทุกวันเนี่ยแล้วก็ได้อยู่อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้น
อืม ปกติก็อยู่กันทุกวันอยู่แล้วนะ
แต่ช่วงนี้มันเหมือนแบบ แทบจะทุกวันทุกไม่แทบสิทุกวันเลยอะไรเงี้ยตลอดเนี้ยมันแทบตลอดเวลา
เออแล้วมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง พอตื่นเช้ามาเจอกันแล้วมันเป็นไง
ก็ดีครับเพราะว่า เราตื่นมาเจอคนที่เรา happy ที่จะอยู่ด้วยมันก็ happy ไปทั้งวันอะไรเงี้ย
แล้วความสุขเราเท่าเขาไหม
อันนี้ก็ไม่รู้แต่คิดว่าเราคิดว่าเรามากกว่า
เออมากกว่าแค่ไหนยังไงมันเป็นไงเขินทำไมเฟิร์สก็ยัง
มา
ไม่ผมไม่ได้เขินนะ ผมไม่เคยเขิน เอาพูดต่อสิ
เออพูดก่อนดิเออเร็วเขาบอกพูด
ก็มากกว่าแหละต่อให้มันจะมากกว่านิดนึงก็มากกว่าอยู่ดี
เออ
เห็นแล้วเอาอะไรมามั่นใจ
อ้าว ไม่รู้
เออเนี่ยก็คิดไปเอง
เออ
อ้าว
แล้วช่วงนี้มันยังแบบมีแบบการถกเถียงกันอยู่ป่ะหรือว่าแบบไม่ค่อยละเดี๋ยวนี้ยอมยอม
ผม
ช่วงช่วงนี้ไม่มีนะ
ไม่ค่อยมีไม่
มันไม่ รักกันดี
เออ
ดีนะ
อะไร
อะไรก็ดีไง
เนี่ยเนี่ยเถียงกันแล้วเห็นไหม
เออเออ
ไม่มีเถียงเถิงอะไรล่ะ
เออมันต้องมีนะหน่อยอ่ะมันไม่มีเถียงเดี๋ยวคนดูช่องพี่เขาจะงงนะ
นั้นแบบว่าอันอะ feel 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 เฉยๆแต่
เถียงเถียงเอา
feel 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 ไหน
ไม่ได้แบบ
feel
feel love
feel ให้มันมีแบบเออมี
feel อะไร feel love ไหม
ไม่ใช่ feel แบบว่าปกติ
ภาพรวม
ภาพรวม อ๋อแต่ไม่ค่อยทะเลาะกันตรงนี้
อ่า
happy
อ่าแล้วตอนนี้มันมันใกล้ปิดกองแล้วใช่ไหมหรือว่ายัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
อาจจะใกล้
อาจจะใกล้ด้วยเหรอ
อาจจะ
อาจจะไม่ spoil ตอนนี้
เออ
แต่ผมคิดว่า
อยากให้ทุกคนลุ้น
อยากรู้ว่าความหวานของ ชาญวิทย์กับเจดอะจะเป็นยังไง
มัน มันต้องรอดูจริงๆอะมันมันอยากให้ทุกคนได้ดู
อืม
บางคนอาจจะคาดไม่ถึง ว่ามันจะว่ามันจะขมขนาดนี้เออ
ว่า
จริง
เออแล้วพี่มีหนึ่งคำถาม
ครับ
ทำไมเข็มจีราเป็นคนเดียวที่ได้นอนเตียงในขณะที่เพื่อนสองคนไปนอนพื้น
อันนี้
เราเราเสียสละให้เข็มอยู่แล้วเราเรารักเข็มมากกว่าชีวิตตัวเราเองถึงถึงเราจะปวดหลังให้ตายยังไงเราก็ไม่จะไม่ยอมให้เข็มต้องมาปวดหลังเด็ดขาดเพราะว่าแค่
ใช่
เพราะว่าที่นอนมันบางเหรอ
ลำพัง มัน
ไม่
ด้วยครับแล้วมันก็คือเตียงมันนุ่มเนี่ยเราแบบว่าคือเข็มเนี่ยต้องชีวิตต้องเจออะไรมาเยอะแล้วเราก็อยากแบบลดลดสิ่งที่ทำให้แบบเข็มต้องแบบมาเจ็บตัวมาอะไรอีก
แต่พี่เห็นที่นอนของชาญวิทย์มันหนาอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราเอาที่นอนของเจดไปซ้อนบนที่นอนชาญวิทย์มันก็จะหนาขึ้น หรือเปล่า
ไม่สอนครับ
เขาไม่
ถ้าสอนแล้วผมจะเอาอะไรนอน
ก็ไปนอนรวมกันไง
โอ้ยมันไม่ได้มันนอนได้คนเดียวครับฟูกมันเล็ก
กระเถิบกระเถิบหน่อย
โอ้ไม่น่าได้
แต่ว่าพี่เห็นนะตอนแรกที่เขามาอยู่อ่ะมันมีช่องว่างห่างเยอะแบบไกลอยู่
ใช่
แต่ว่าเมื่อวานอ่ะแค่แบบนิดเดียวก็เอื้อมถึงแล้ว ตอนปูที่นอน จากทรงแล้วเหมือนตอนแรกคือ เราจะไปอยู่ใกล้กับเข็มนะแต่ตอนหลังๆอ่ะเหมือนเขาถอยออกมา หรือว่ามันมีใจก่อนนะ
อันนี้ผมส
อาจจะอาจจะเป็นมุมกล้องเฉยๆเออจริงๆมันอาจจะแบบ
ลองไปดูลองไปดู
ไม่ได้มันอยู่อย่างนั้นตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ลองไปดูตอนแรก
ไม่จริงผมก็ไม่ได้สังเกตนะอ่า
ตอนแรกคือเขานอนใกล้น้องเข็มเลยห่วงเพื่อน
อ่า อ่า
หลังๆหลังๆหลังๆมันกระเถิบละเพราะว่าเห็นแล้วชันวิทย์นอนนอนริมอยู่ฝั่ง
ไม่ได้เก็บ detail นะ
ไอ้มันใกล้อยู่แล้วผมจำได้
จริงเหรอ
ใกล้อยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้ผมต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวสักพักนึงมันจะแบบมันจะชิดแบบชิดเลยปะ
ไม่ไม่ชิดอยู่แล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งนี่เอาหมอนมากั้นเลยเพราะว่าไม่อยากเห็นหน้า
อืม หรอไม่อยากเห็นหน้าใครน้องเข็ม
เอา ไม่อยาก ไม่ไม่อยากเห็นหน้าชาญวิทย์
แล้วพี่เติ้ลล่ะ
ผมก็อยู่ที่เขา
ไม่เขาอยากเห็นหน้าพี่เติ้ลไหม
อ๋อ
ก็เห็นก็ได้
โอ้ยเห็นก็ได้พี่เติ้ลเสียใจร้องไห้แล้วนะ เออ
เดี๋ยวนี้เล่นหน้าเล่นตาผมยาวงงมาก
ผมยาวมาก เออคิดดูดิเพื่อนกลับหมดอ่ะมีผู้ชายรออยู่เป็นเพื่อนด้วยอ่ะ
อ่ะ
ก็นี่ไงก็ตอนกลับไงตอนเพื่อนเขากลับมหาลัยหมดเลย
อ๋อในในเรื่องใช่ไหมครับ
อ่ะชีวิตจริงเราก็ไม่เราก็ไม่รอใครอยู่แล้วเราก็รอพี่ต้นคนเดียวหรอ
ไม่
ถามเขาที่กลับบ้านด้วยกันไหม
อันนี้ก็กลับด้วยกันนะครับเดี๋ยวก็กลับด้วย
เออ กลับบ้านด้วยกันแล้วไปไหน
อ่ะเดี๋ยวไปทำงานต่อ
ไปทำงานต่อ
เออ
ใช่
อ่ะเออเอองั้นจะแปลว่าเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นว่าที่นอนของเจจะกระเถิบไปขนาดไหน
ฮะ
ไม่กระเถิบครับเดี๋ยวกระเถิบออก
แล้วเราเราชาตินี้จะกระเถิบอ่ะกระเถิบออกไปไหน
กระเถิบออก
ออกจากเขมจิรา
ออกจากเกม
อาจจะไม่แน่
ไม่แน่ไม่เชื่อยังไม่เชื่อต้องรอดู
อ๋อ มันมันไม่มีหรอเอาพี่เติ้ลทำไมเขินทำไมอ่ะ
บ้าไม่มีอะไร
หรือจะ spoil ไหมซีนหวานอ่ะ
ไม่ spoil ไม่ได้ไม่มี
ไม่ไม่มีครับไม่มีซีนหวานเลย
ผมยังไม่เคยมีซีนหวานกับกับฮะ กับกับอันนี้อะไรเนี่ยใส่ทำไมเนี่ย
ไม่เคยมีซีนหวานกับอะไรจะหวานกับเฟิร์สหรอ บ้าบอถ่ายมาตั้งหลายเรื่องแล้ว
ไม่ไม่เคยมี
ไม่นะไม่ไม่เข็มจีราไง
เข็มจี
อาจ
อ๋อ
ราไม่มีไม่มีครับของชัน
จะยัง
อ๋อ
แบบของเจชานี่ไม่มีเลย
อ่ะบอกไหม
มีแต่แบบตีกันอย่างเดียว
บอก บอกแฟนๆไหมว่าไม่มีแน่แต่เดี๋ยวที่นอนกระเถิบแน่
ไม่มีแน่นอนครับที่นอนก็จะกระเถิบออก จากเขมเอ้ยดีใจนะ
เออ <laughs>
กระเถิบออก
เรานะ
ไม่เดี๋ยวนี่ผมเอาไอ้นี่เอาประตูมากั้นเอาประตูแบบผมก็จะไป
ทำไมเราไม่ไล่เขาไปนอนกับพ่อครูล่ะ
โอ้ยผมไม่นอนหรอกผมไม่นอนกับเขาหรอกเขาดุ
ก็ครูไม่ให้เนี่ย
แล้วทำไมเราไม่ไล่เข็มไปนอนกับพ่อครูล่ะเพราะเตียงพ่อครูใหญ่นะ
ดุดุ
ไม่เอา กลัวแบบว่าเดี๋ยวแบบพ่อครูจะมาดุเพื่อนเขมเราอีก
อ่าถ้าเพื่อนเข็มออกไปเหลือที่นอนที่เดียวเราจะขึ้นไปนอนหรือจะให้เขาขึ้นไปนอน
เราขึ้นไปนอนอยู่แล้ว <laughs> ยอกยอกยอกไม่เราก็นอนพื้นกันทั้งคู่ไง
อ๋อ
ใช่ก็นอนพื้นกันเหมือนเดิม
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ลำบากก็ต้องลำบากด้วยกัน
มันไม่ได้เกี่ยวกับที่เตียงไอ้เพื่อนนอนมันเกี่ยวกับว่ามีใครมานอน
ฮะ
ไม่ลำบากก็ต้องลำบากด้วยกันไงเรานอนแข็งๆก็ต้องนอนแข็งด้วยกัน
ใช่
เออเออ
ใช่
เพราะเรารักกันไปบอกเขาไอ้บอก
อืม เพราะเราต้องช่วยเหลือกันถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันเองแล้วใครจะช่วยเรา
เออ
ทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้หรอกยังไงมันก็แบบ
ถกเสื้อ
รักกันอยู่สองคนอยู่แล้ว เออ
ไม่ไม่รักสองคนเรารักทุกคนในเรื่อง
ไม่รักพี่เติ้ลเหรอ รักพี่เติ้ลที่สุดหรือเปล่า
ฮะ
เฟิร์นรักพี่เติ้ลที่สุดหรือเปล่า ในดูมันดีรักใครที่สุด หลักพี่เหรอ
รักพี่ออฟรักพี่ออฟ
ก็รักรักทุกคนเท่ากัน
อ่า
วายมันจะเท่ากันได้ไงพี่ยังไม่เท่าเลยพี่ยังรักคนไม่เท่ากันเลย
ไม่ได้นะต้องรักเท่ากัน
เท่ากันเท่ากันรักเท่ากันทุกคน
จะจะเท่าได้ไงอ่ะเรายังให้เขานอนพื้นอยู่เลยไม่แม่เขานอนเตียงเหรอ
ก็เท่ากันไงถ้าถ้าเป็นคนอื่นก็ให้คนอื่นนอนพื้นหมดเหมือนกัน
อ่ะเห็นไหมแสดงว่ารักน้องเข็มมากกว่า
นะครับปกป้องไง
ไม่ใช่หมายถึงชีวิตจริงเออถ้าในเรื่องเรารักเข็มมากกว่าอยู่แล้ว
เออหรอ
ใช่
เออเรียกว่ารักเออเพื่อนไหนบอกรักเพื่อนเท่ากัน
ไม่หมายถึงในชีวิตจริงไงชีวิตจริงรักเท่ากัน
ในชีวิตจริงคือ
ชีวิตจริง
เออโอเคเท่ากันก็เท่ากันพี่เติ้ลล่ะ
ฮะ
พี่เติ้ลเราฝากซีรีส์หน่อยเดี๋ยว อี พี หน้าดูกับแฟนๆแล้วนะ
โอ้ยก็ฝากเขมจิราด้วยครับ อี พี เจ็ด วีควีคที่จะถึงแล้วก็ อี พี นี้เป็นอีก อี พี ที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่ามันเนื้อเรื่องมันดำเนินการมาผ่านมาครึ่งครึ่งทางแล้ว หลังจากนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบมันเข้มข้นมันจะพีคขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ฝากทุกคนด้วยกับ อี พี เจ็ด ใครที่ได้บัตรมาดูพวกเราก็เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ส่วนใครที่ไม่ได้บัตรก็เดี๋ยวดูพร้อมกันทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสามครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลัง uncut version ไอชีสี่ทุ่มครึ่ง
Yes
แล้วให้แฟนๆเตรียมรอดูไหมว่ามันจะกระเถิบอีกไหม
ไม่เถิบแน่นอนครับอยากผม
ไม่เถอะ
ว่าอย่าคาดหวังดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
จริง
เออ
ผิดหวังเอา
คาดได้
อย่าคาดดีกว่า
โอเค
ไม่ได้
อันนี้แนะนำแล้วอันนี้แนะน
ได้ แต่จะรอลุ้นโอเคจ้
ครับขอบคุ
ำครับผม
า
ณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ